สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงสะพานห้วยตอง หรือสะพานพ่อขุนผาเมือง ตั้งอยู่ที่ตำบลปากช่องอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขที่ สิบสอง เริ่มตั้งแต่อำเภอแม่สอดถึงจังหวัดมุกดาหาร สะพานห้วยตองเป็นสะพานเชื่อมระหว่างภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าด้วยกัน โดยมีระยะทาง หนึ่งร้อยสามจุดสี่ เมตร มีตอม่อสูงที่สุดในประเทศไทย คือสูงถึง ห้าสิบ เมตรนะครับ สะพานนี้สร้างเสร็จในวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยใช้งบประมาณในการก่อสร้าง สิบเจ็ด ล้านแปดแสนเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบสอง บาทนะครับ สะพานสวยงามมากครับเพื่อนๆนี่นะฮะ สะพานสะพานห้วยตองหรือสะพานพ่อขุนผาเมืองนะครับ เป็นสะพานเชื่อมระหว่างภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าด้วยกันนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ